ถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ นั้นคิดยังไงอ้าวร้องได้ช่วยกันอาจทำให้
ปีใหม่เหรอ จริงๆมันเป็นแบบ new normal อ่ะ ก็คงอยู่บ้านนะครับหรืออาจจะไปกับครอบครัวที่แบบเป็นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือไม่ก็อาจจะทำงาน
อ่า
<laughs> ก็มีงานติดต่อมาเหมือนกันครับ2-3
ค่ะ
งานอะไรเงี้ยก็กำลังดูอยู่ครับว่าเอ๊ะจะเอายังไงครับ
อย่างวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเราไม่ได้ออกงานนานแฟนคลับก็ยังแบบเหนียวแน่นมีป้ายไฟมาด้วย
โหน่ารักน่ารักเหนียวแน่นครับวันนี้ก็ happy นะมีความสุขมากเพราะว่าจริงๆอ่ะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็แฟนๆเขาจริงๆเขาทำงานกันแต่หลายคนเขาก็เจียนเวลามามีอาจจะปวดท้องอะไรมาผมก็ <laughs> เราเล่นก็มากันน่ารักมากครับไม่ได้เจอกันนานแต่ก็ยังคิดถึงกันยังรักกันเหมือนเดิมฮะ
โควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะอยู่บ้าน
มันผ่านไปแล้วเหรอ
<laughs> กำลังจะมาใหม่อีกแล้วค่ะ
ก็2 ปีแล้วอ่ะ ก็พยายามชินครับก็ผ่านมาหลายจุดแล้ว จุดแรกๆเราก็เดี๋ยวมันก็ไป ใช่แล้วมันก็ไม่ไป <laughs> ก็พยายามอยู่กับมันให้ได้ครับก็ดูแลตัวเองครับ ครับ
เห็นด้วยว่าฟิตหุ่นอย่างหนักเลยคือว่างฟิตหุ่นทุกวันเลยเหรอครับพี่ไมค์
ฟิตหุ่น คือมีความโชคดีที่เราทำบ้านเป็นฟิตเนสไงข้างล่างก็คือลงเครื่องฟิตเนสหมดเลยโซฟาทีวีอะไรเฟอร์นิเจอร์ใช้ธรรมดาหมดเลยเอาเงินมาลงเครื่องฟิตเนส <laughs> ใช่แล้วพอโควิดเนี่ย เราก็เลยมีเวลาได้เล่นมันครับคนอื่นเขามีปัญหาเรื่องออกกำลังกายว่าฟิตเนสปิดไงเลยเราก็ไม่มีเราก็ดูแลตัวเองที่บ้านครับ ใช่ใช่ใช่
เออ <laughs> มีลงเครื่องออกกำลังกายใหม่บ้างไหมคะที่บ้าน
ครับ มีเพิ่มอีก2 ตัวแม่ก็เริ่มบ่นแล้ว คือทางประตูบ้านเนี่ยมันมี2 บานบานหนึ่งก็โดนลู่วิ่งกินไปแล้วแม่บอกมึงยังเอามาอีก2 ตัวตอนนี้เดินเข้าบ้านอย่างนี้แล้ว ครับคนมันชอบอะ
เออแต่ผลลัพธ์มันก็ได้คุ้มกับแบบรูปร่างเรากับการดูแล
มันก็คุ้มคือก็มีแต่เพื่อนเนอะอยากจะมา ครับที่ฟิตเนสที่ผมไปซื้อมาลูกค้าก็มาจากผมเยอะมากช่วงโควิดใช่เพราะมีคนมาถามผมเยอะมากว่าผมซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆหลายคนก็บอกว่าหุ่นพี่ไมค์ดีอยู่แล้วแต่ฟิตหนักเข้าไปอีกคือฟิตไปทำอะไรพี่ไมค์
ช่วงนี้จริงๆผอมลงแล้วกล้ามมันชัดขึ้นเพราะว่า คือด้วยความที่เราอยู่บ้านเยอะ พอเราอยู่บ้านแล้วเนี่ย ผมออกกำลังกายผมกินข้าวเช้าเสร็จดื่มกาแฟสักแก้ว ก็ออกกำลังกายเราก็ลืมกินข้าวไปเลยเล่นบาสหน้าบ้านต่อเอา5 โมงเย็นแล้ว
เออ
เฮ้ยลืมกินข้าวเที่ยง มันก็เลยกลายเป็นกินข้าววันละ2 มื้อเราออกกำลังกายหนักมากเลยกลายเป็นผอมลงเยอะเลยครับ
จริงๆไม่ได้เตรียมฟิตไปเพื่อลงละครหรือจะมีงานอะไรที่ต้องใช้ body เป็นพิเศษ
จริงๆอ่ะเราถ้าเรื่องของรูปร่างเนี่ยเราดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ ใช่เราเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์อยู่แล้วครับเดี๋ยวมีละครเรื่องใหม่2
เห็นฟิต
เรื่องมั้ง
ค่ะ ละครเรื่องใหม่นี่คือเป็นปีหน้า หรือว่า
ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่แต่ว่านัดคุยกันวันศุกร์นี้ครับก็นัดน้อง จริงๆเขากำลังหานางเอกอยู่ครับก็นัดน้องนางเอกมา เรียกว่าเวิร์กช็อปกันมาคุยกันว่าเคมีมันได้ไหมคุยกันรู้เรื่องไหม
ค่ะ
เข้ากันได้กับพี่ไมค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองเล่นกันดูฮะ
แต่ตัวเราก็คือตัดสินใจรับเล่นไปแล้วสำหรับสองเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังอุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้เนาะ
อุบไว้ก่อนแต่เป็นละครฟอร์มดีนะ ใช่ฟอร์มดี พูดไม่ได้พูดรู้เลย <laughs> พูดแล้วรู้เลย
เป็นแนวไหนอะไรยังไงบอกได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ยังบอกได้ไหมคะว่าเป็นแนวไหนอะไรทั้งสองเรื่อง
พูดรู้เลย <laughs> ไม่เพราะว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องเดียว
เออ
ของช่อง7ในปีหน้าที่เป็น แนวนี้ ใช่แล้วก็นางเอกเนี่ยเป็นนางเอกที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยในละครเรื่องอื่นครับเป็นเคมีใหม่เลย
ค่ะห่างไปนานต้องแบบว่ากลับมาทบทวนความทรงจำเกี่ยวกับการแสดงบ้างไหมคะ
ก็ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไป <laughs> ต้องไปลองถ่ายดู ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ ต้องไปเจอน้องเอกใหม่ที่เราไม่เคยร่วมงานด้วย
เดี๋ยวถามไปถามมาหลุด
เปลี่ยนเรื่องไหมล่ะเดี๋ยวหลุด
อ่ะเข้าเรื่องหน่อยถามนิดนึงค่ะมันมีเว็บหนึ่งเขียนว่าพี่ไมค์กำลังคุยกับ
ครับ
น้องคนหนึ่งในวงการอันนี้จริงไม่จริงไงบ้างคะพี่ไมค์
เหรอ คนไหนอ่ะ
เออมันมีเว็บหนึ่งเขียนถึงว่าพี่ไมค์เปิดใจคุยกับคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้เออมีสาวใหม่อะไร
โอ้ สาวใหม่ไม่มียังไม่มีครับ <laughs> ยังไม่มีคือช่วงนี้ผมอยู่คิดกับงานอ่ะคิดกับละครคิดกับอะไรอย่างนี้มากกว่าครับยังไม่มีครับ
แล้วตัดหัวใจเป็นไงคะตอนนี้
หัวใจก็ดีครับเรื่อยๆครับ ก็ปกติ จังหวะยังโอเคอยู่ ใช่
ค่ะแต่เขาเขียนถึงเขียนยาวไปพาดพิงถึงปุ๊กลุกด้วยว่าแบบว่า
เอาเหรอ
ปุ๊กลุกโอเคถ้าพี่ไมค์จะคุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไมค์มีอะไรจะแบบแก้ตรงนี้บ้างไหม
อ่า ผมยังไม่ได้อ่านเลย
อืม
ครับแต่ความจริงก็คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีใครเออ ใช่ใช่ไม่มีครับ
แล้วความสัมพันธ์กับปุ๊กลุกเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
เหมือนเดิมนะจริงๆเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน คือความห่วงใยความรักที่มันสวยงามมันก็อยู่ของมันอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็คิดถึงกันมีอะไรก็เลือกที่จะปรึกษากันก่อนเป็นคนแรกๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน
ก็เหมือนเดิมก็ใช่มันอาจจะ เจอกันน้อยลงแต่ว่าด้วยการทำงานเพราะเขาเริ่มมา อาจจะถ่ายละครแล้ว แต่ก็ยังมีอะไรก็ปรึกษากันเหมือนเดิมยังไว้ใจกันครับ
ยืนยันอีกทีนึงค่ะว่าแบบข่าวที่เขียนมาไม่จริง
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ